หลักโลหิตบทที่2ข่มเหงด้วยอำนาจ ชายชราผมขาวแต้ซาผูกม้าเทียมรถปูผ้าห่มผืนคร่ำคร่ากับพื้นรถ จากนั้นโอบอุ้มเสี่ยวเอี้ยขึ้นให้นอนเหยียดยาวอยู่ปิดประตูรถควบขับออกไปอย่างแช่มช้ารถเลี้ยวผ่านถนนใหญ่หลายสายมินานให้หลังมาถึงที่อันรกร้างเปล่าเปลี่ยวตรงชานเมืองด้านทิศใต้ รถม้าหยุดยั้งชะงักชายชราผมขาวแต้ซาล้วงห่อผ้าน้ำมันรูปยาวรีจากในผ้าห่มโอบอุ้มเสี่ยวเอียสาวเท้าผ่านทางน้อยกลางสวนผักแถบหนึ่งชั่วพริบตามาถึงหน้ากระท่อมมุงจากหลังหนึ่ง ยกมือเคาะประตูไม้ที่ปิดสนิทส่งเสียงว่า ตัวเนี้ยคำเรียกหาสตรีกลางคนอยู่บ้านหรือไม่ ภายในห้องแววเสียงสตรีนางหนึ่งดังว่า เป็นท่านใด เท่าแซ่แต้แห่งโรงเตรียมยวกไหล อ้อเป็นแต้เล่าเตียคำเรียกชายชราแซ่แต้อย่างสนิทสนมครั้นแล้วประตูไม้เปิดออกดังแอดสตรีวัยกลางคนเขาหน้าซูบซีดอิดโรยนางหนึ่งปรากฏขึ้นที่ข้างประตู เสี่ยวเอี้ยสตรีกลางคนพลันกรีดร้องออกมาหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดร่างสาริกตลอดเวลาชายชราผมขาวกล่าวว่าตัวเนี้ยเข้าไปในห้องก่อนเถอะ มันตายแล้ว ไม่มันไม่ตายแน่นอนชายชราผมขาวสาวเท้าเข้ากระท่อมไป วางร่างเสี่ยวเอียลงบนเตียงไม้มุมห้องระบายลมหายใจยาวออกมา สตรีกลางคนถาโถมเข้าหา น้ำตาพร่างพรูดังหาฝนจับจ้องมองบุตรรักที่รับบาดเจ็บทั่วร่างไม่อาจกล่าววาจาใดได้ ชายชราผมขาวปลอบประโลมว่า ตัวเนี้ยไม่ต้องแตกตื่นไปเสี่ยวเอี้ยเพื่อรับบาดเจ็บทางผิวกาย ฝาเอ่ยผู้ใดฟาดตีเสี่ยวเอี้ยอย่างโหดเหี้ยมปานนี้ สุนัขรับใช้ในโรงเตี๊ยม สตรีกลางคนเข่าอ่อนละทวยกระแทกนั่งกับผืนหน้าเตียงกล่าวอย่างหวนโหย เล่าเตียพวกมันไฉนทำร้ายเสี่ยวเอี้ย ก็ไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่อันใด รอจนเสี่ยวเอี้ยฟื้นสติมาจะบอกกับท่านเอง เล่าเตียขอบพระคุณท่าน ตัวเนี้ยพวกมันให้ท่านสองแม่ลูกออกจากนาครบุริมไป สตรีกลางคนเบิกตากว้างผุดลุกขึ้นมามือเกาะขอบเตียงกล่าวเสียงกระเส่า เพราะเหตุใด โอ้จะอย่างไรนี่เป็นแผ่นดินของพวกมันยังมีเหตุผลใดต้องอ้างอิง ข้าพเจ้าไม่อาจไป แต่ทว่าสตรีกลางคนสอดคำขึ้น นาครตากฎระเบียบห้ามไม่ให้ประหัตประหารฆ่าล้างแค้นหรือพวกมันกล้าเข็นฆ่าเราสองแม่ลูกตัวเนี้ยทราบหรือไม่ว่าเจ้าของโรงเตรียมโยกไหลเสียงกวงเยียกหมอมีศักดิ์ศรีใด ข้าพเจ้าไม่แยแสว่ามันมีศักดิ์ศรีใด มันเป็นหัวหน้าตำหนักฝ่ายนอกของป้อมไร้เทียมทานบอสั่งเป้าและบุคคลที่หนึ่งประจำนาครนี้ มันย่อมไม่อาจทำลายกฎระเบียบที่ตาตั้งขึ้นเอง ยากบอกได้วงนักเลงเปี่ยมเล่ห์เหลี่ยมอุบายชั่วช้าสามานสุดแสน เล่าเตียขอบพระคุณที่ห่วงใยกังวล กุศลเจตนาขอรับด้วยใจชายชราผมขาวทอดถอนใจอย่างอับจนปัญญากล่าวว่า ตัวเนี้ยขาดแคลนค่าเดินทางหรือสตรีกลางคนกล่าวอย่างยืนกราน หาไม่ได้เพียงแต่ข้าพเจ้าไม่มีความคิดจากไป นับจากนี้เสี่ยวเอียไม่อาจไปดูแลหมาที่โรงเตรียมโยกไร้อีกแล้ว ข้าพเจ้าทราบมันสามารถหาบผักขาย ข้าพเจ้าจะรับจ้างปะชุนเสื้อผ้า เมื่อเป็นเช่นนี้เล่าโฮก็มีวาจาจะกล่าวเศษเงินนี้เป็นเสี่ยวเอี้ยสะสมขึ้นเองท่านรับไว้เถอะ พางวางห่อผ้าเล็กๆห่อหนึ่งลงบนโต๊ะจากนั้นกวัดแกว่งห่อผ้าน้ำมันรูปยาวรีในมือกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีของสิ่งหนึ่งขอให้ตัวเนี้ยเก็บรักษาไว้ชั่วคราว สตรีกลางคนถามว่า นั่นเป็นของใด ก็ไม่ใช่ของมีค่าอันใดแต่ขออย่าได้เปิดออก ตกลงหากวันใดที่ทราบข่าวการตายของเล่าหูของสิ่งนี้ก็เป็นสมบัติเสี่ยวเอี้ย นับเป็นเล่าหูกำนันให้ นี่มิมีอันใดคนเมื่อชราแล้วจะอย่างไรก็ต้องสู่เส้นทางนั้นเล่าหูสมควรไปแล้วอาการบาดเจ็บเสี่ยวเอี้ยผ่านการพอกยาหากได้รับการพักรักษาจะทุเลาเอง ในยามนั้นมือเท้าเสี่ยวเอี้ยเริ่มขยับเคลื่อนไหวปากส่งเสียงครวญครางออกมาสตรีกลางคนขอบตาแดงเรื่อยื่นมือรูปคำหน้าผากเสี่ยวเอี้ยเสกสะอื้นพางกล่าวว่า หนูเอ๋ยมารดาอยู่ข้างกายเจ้าแล้ว ชายชราผมขาวจับจ้องมองเสี่ยวเอี้ยอย่างลึกซึ้งจากนั้นทอดถอนใจอีกคราปีกตัวออกจากกระท่อมอย่างเงียบงัน เดินเศษให้ดังเสี่ยวเอี้ยค้อนหาผักเล่ขายอยู่ตอกเล็กซอยน้อยพยายามหลบเลี่ยงไม่ก่ายใกล้ถนนตะวันออกที่ตั้งโรงเตรียมโยกไหล หลายวันวันนี้นับว่าปลอดภัยไร้เรื่องราวฝ่ายตรงข้ามขายดังเลือมเลือนการขับไล่ตนกับมารดาออกจากนาครบุริมมิได้ติดตามสืบไป รุ่งเช้าวันนี้เซียวเอียหาผักสู่ถนนตามปกติพึ่งรถเลี้ยวถนนสายหนึ่งไม้คานพันถูกยึดจับไว้พอเหลียวหน้ามองไปถึงกับแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอรอบร้องในใจย่ำแย่แล้วฝ่ายตรงข้ามกลับเป็นกวงแก่ผู้ดูแลโรงเตรียมโยกไหลชั่วใต้กวง ชั่วใต้กวงเข็นเสียงว่าเดรัจฉานน้อยเจ้ากับกล้าอาศัยสื่อไปอีกเซียวเอียทั้งชิงชังทั้งหวั่นหวาดวิงวอนว่า กวงแก่ผู้ต่ำต้อยเพียงหาเลี้ยงปากท้องเท่านั้นผายดมเจ้าหากไม่จากไปจะบดขยี้เจ้าสองแม่ลูก กวงแก่วิงวอนท่านโปรดเมตตาเถอะ ไม่มีวาจาไร้สาระป่านนี้เซียวเอียแทบร่ำไห้ออกมาทันใดเซียวเอียรู้สึกหัวไหล่เบาหวิวพอหันขวับไปต้องแตกตื่นจนขวัญสั่นสะท้านและเห็นอีปลายหนึ่งของไม้คานถูกบัณฑิตกลางคนเขาหน้าเยือกเย็นผู้หนึ่งยึดจับไว้เซียวเอียถอยกายไปหลายก้าวมอบหาผักให้กับทั้งสองยืนหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ด้านข้าง ในนาครบุริมน้อยครั้งจะเกิดเรื่องดังนั้นปรากฏผู้คนจำนวนมากรายล้อมเข้ามาชัวใต้กวงกล่าวเสียงเย็นชา สหายนี่หมายความว่าอะไร บัณฑิตกลางคนกล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านไหนเลยอาศัยอำนาจข่มขู่คนได้ ชัวใต้กวงหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า อันใดเรียกว่าอาศัยอำนาจข่มขู่คน บัณฑิตกลางคนกล่าวอย่างเหยียดหยาม ท่านข่มเหงรังแกเด็กหนุ่มยากไร้ที่หาผักเลี้ยงปากท้องผู้หนึ่งนับว่าเป็นผู้กล้าหาญใดได้ ชวดใต้กวงกระชากเสียงว่า สหายมีคำเรียกหาว่ากระไร กวยโรแขอาครุกะผ่านทางเฮ้อ น่ากลัวท่านยังไม่ทราบเดรัจฉานน้อยนี้เป็นเด็กเลี้ยงมาที่ถูกลงเตรียมยวกไหลแล้วอเปหิ แต่ท่านก็ไม่ควรข่มเหงรังแกมัน อาครุกะผ่านทางท่านจะได้สอดมือยุ่งเกี่ยวจะประเสริฐสุด หากเราคิดยุ่งเกี่ยวเล่า ท่านล้นหาที่ตาย อาศัยท่านก็กล้าฆ่าคนชัวใต้กวงตวาดก้องว่าปล่อยมือสะบัดแขนไทยเทพลังคิดกระแทกจนอาครุกะผ่านทางคายมือออกแต่อาครุกะผ่านทางยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวท่าทีเฉยชาปลอดโปร่งชัวใต้กวงหน้าแดงฉานยืนหยัดมั่นเช่นกันทั้งสองได้หักล้างกำลังภายในกัน อาครุกะผ่านทางท่าทีปลอดโปร่งมองปราดเดียวก็ทราบได้ว่ามันไม่ได้ทุ่มเทจนสุดกำลังแต่เรือนร่างช่วงใต้กวงสั่นระลิกพริบตาต่อมาหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลดินหลังเซียวเอียดใจสถานหวั่นไหวทราบดีว่าอาคุรุกะผ่านทางผู้นี้ย่อมไม่มีผลสุดท้ายดีงามป้อมไหลเทียมทานไหนเลยอนุญาตให้คนภายนอกมาอวดโอความเข้มแข็งแต่ตนก็ไม่สามารถขัดขวางห้ามปรามพร้อมกันนั้นเมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ ตนเองกับมารดาก็ไม่อาจอาศัยในนาครนี้สืบไปอีก ความจริงนาครบุริมก็ไม่มีใดน่าอะไรอาวรณ์แต่มารดาไม่ยอมจากไปจะทำอย่างไรได้ อาครุกะผ่านทางขายมีข้อเกรงใจกล่าวอย่างเฉยชา ท่านที่นับถือเพียงพอแล้วกะมังชั่วไต้กวงนับเป็นชนชั้นกระเดื่องดังในนาครคราวนี้นับว่าเสื่อมเสียหน้านักแต่มันทราบดีว่าพลังการฝึกปือเป็นรองฝ่ายตรงข้ามจึงหันหางเสือตามลมแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า อาคุรุกะผ่านทางเล่าหูเป็นส่วนหนึ่งในนาครไม่อาจทำลายกฎเกณฑ์เองวันข้างหน้ายังยาวนานนักพวกเราค่อยพิสูจน์กันใหม่ ทั้งสองสลายพลังโดยพร้อมเพรียงกันขายมือจากไม้คานชวดใต้กวงโทสะอัดอกไม่มีที่ระบายตวัดเท้าเตะเข่งผักจนผักสดแตงกวาเรี่ยราดไปทั่วท้องถนนหยิบฉวยไม้คานขึ้นใหม่หักสะบั้นเป็นสองท่อนสะบัดเวียงไปไกลโขเซียวเอียสองตาแดงฉานขุนแขนแทบขุมข้างแต่ไม่กล้าลงมือร้องโพ่งว่า ท่านทำลายการค้าขายผู้ต่ำต้อยชั่วใต้กวงถึงตาตวาดว่าเดรัจฉานรับฟังไว้อย่าได้ถูกเล่าหูพบเห็นอีก ทันใดนั้นในกลุ่มคนแววเสียงร่ำร้องว่า นักสู้พิทักษ์กฎมาแล้ว คลื่นมนุษย์แยกออกเป็นช่องใหญ่นักสู้ชุดรัดกลุ่มสะพายกระบี่ยาวสี่คนพุ่งปราดมายังที่เกิดเหตุผู้นำหน้าตวาดว่าเรื่องอันใดชั่วใต้กวงกล่าวอย่างเยือกเย็น สหายท่านนี้คาดว่าไม่เข้าใจกฎระเบียบของนาครเรามีเจตนารังควานหาเรื่อง สายตาของนักสู้ทั้งสี่ล้วนสาดพุ่งมายังอรุกะผ่านทางผู้นำหน้ากล่าวว่า สหายประกาศฉายาความเป็นมา อาคุรุกะผ่านทาง สหายที่นี้ไม่อาจแสดงความป่าเถื่อนได้ เราสำนึกทราบดี ประกาศชื่อแท้ชาติตระกูลที่แท้จริง เราคืออาคุรุกะผ่านทางอื่นๆไม่อาจน้อมเรียน นักสู้ที่นำหน้าแค่นเสียงอย่างอิชากล่าวว่า ขอให้สหายไปเสวนาที่ศูนย์ควบคุมสักคราวมีความจำเป็นเช่นนั้นย่อมแน่นอนอาคุรุกะผ่านทางพงยสะอย่างเฉยชาไม่อนาทรจับจ้องมองเซี่ยวเอี้ยอย่างลึกซึ้งวูบหนึ่งติดตามนักสู้ทั้งสี่ไปชั่วใต้กวงเขม้นมองเซี่ยวเอี้ยเค้นเสียงว่า เซี่ยวเอี้ยขอเน้นย้ำอีกคำหวังว่าไม่ต้องพบเจ้าอีกทางที่ประเสริฐใส่หัวไปให้ไกลที่สุดเซี่ยวเอี้ยไม่กล้าส่งเสียงพกพาความอาฆาตอัปยศหันกายจากไป ตลอดลายทางคุณแค้นในการที่ตนถูกหยามเหยียดทำร้ายพร้อมกับหมกมุ่นกังวลแทนอกุกะอ่านทางเซียวเอี้ยคำหนึ่งต่างเป็นผู้คนฉะไหนมีคนเห็นการข่มเหงรังแกผู้คนเป็นความสุขเราตั้งแต่จำความได้ก็ถูกปฏิบัติเช่นไม่ใช่ผู้คนความทุกข์ทรมานนี้จะสิ้นสุดเมื่อใดกันมารดาล่วงรู้ถึงสภาพคับแค้นนี้ฉะไหนไม่ยอมออกจากนาครบุริม ตนเองเป็นเดรัจฉานที่บิดาเป็นใครยังไม่ทราบจริงๆและมารดาเป็นสตรีประเภทใดขบคิดถึงตอนนี้จิตใจเซี่ยวเอี้ยเจ็บปวดรวดร้าวดุจถูกมือมารบีบคั้นความทรมานที่ผู้คนไม่สามารถทนทานนี้ตนก้ำกืนลับมา10 กว่าปีแล้วพร้อมกับวัยที่เจริญเติบโตขึ้นเซี่ยวเอี้ยไม่อาจก้ำกืนฝืนลับสืบไปอีก ตนเคยคิดจากไปเพียงลำพังตัวแต่ตนหวั่นหวาดกับการเห็นน้ำตามารดาไม่อาจตัดใจสลัดจากมารดาที่ฝากชีวิตแก่กันและกัน บัดนี้ไม่คิดไปก็ทำไม่ได้แล้วหากแม้นมารดาไม่ยอม มีแต่ตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวออกท่องเที่ยวเพียงลำพังแล้วเซี่ยวเอี้ยยังหวนนึกถึงชายชราผมขาวแต้สาที่ดูแลคอกหมาร่วมกับตน ท่านนับเป็นบุคคลประหลาดนามแต้ซาย่อมไม่ใช่ชื่อแท้แท้จริงของท่านท่านถ่ายทอดพลังฝีมือให้กับตนแสดงออกและไม่อนุญาตให้เรียกท่านเป็นซือแป๋ เป็นเพราะเหตุใดกันท่านอบรมสั่งสอนตนหลายปีที่แท้วิชาฝีมือที่ร่ำเรียนมาใช้การได้หรือไม่คิดไปคิดมากระท่อมที่พักปรากฏอยู่เบื้องหน้าสายตาเซียวเอียบังเกิดความลังเลขึ้นมาจะกล่าวกับมารดาอย่างไรเล่า มาถึงหน้าประตูเซียวเอียนับว่าไม่อาจปลุกปอกกำลังขวัญเคาะประตูเลยมารดาของตนกลับส่งเสียงจากภายในห้องว่า หนูเอ๋ยเจ้ากลับมาแล้ว ถูกแล้ว หาผักเล่าถูกคนทำลายทิ้งไปแล้ว โอ้เด็กอันอาภัพ ผู้อื่นช่างทำร้ายเจ้านักเอาเถอะสะกดกั้นไปอีกระยะหนึ่งข้าพเจ้าไม่อาจสะกดกั้นอีกแล้ว เข้ามาเถอะเซียวเอียผลักประตูเข้าไปพร้อมกับปิดแง้มไว้สายตาเพ่งมองไป พบเห็นดวงตามารดากรีดเชือดเฉือนข่มจิตใจกล่าวว่า มารดาพวกเราจะไปจากที่นี้ ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ น้ำคำเน้นย้ำอย่างเด็ดเดี่ยวไม่มีทางแก้ไขกับกายเซียวเอี้ยโพ่งว่าที่แท้เพราะเหตุใด ภายหน้าจะบอกกับเจ้า ฉันไม่บอกในตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลา มารดาข้าพเจ้า ไม่อาจรับคำเรียกหาเป็นเดรัจฉานน้อยได้อีกกล่าวพางยกมือขึ้นปิดหน้าแต่หยาดน้ำตาไหลรินออกมาตามร่องนิ้วสตรีกลางคนทอดถอนใจยาวยกมือลูบคำศีรษะบุตรรักกล่าวอย่างหดหู่ หนูเอ่ยแต่เจ้าต้องก้ำกลืนฝืนลับเซียวเอียแกะมือออกจากใบหน้าจับจ้องมองมารดากล่าวเสียงกระเส่า มารดา ข้าพเจ้าไม่ทราบกำพืชแท้จริงตนเองแน่หรือ สตรีกลางคนสถานเฮือกกล่าวว่า เจ้าไม่เชื่อฟังวาจามารดา มารดาเคยบอกแล้วว่า ไม่มีเรื่องเช่นนั้น เสี่ยวเอี้ยร้องดังว่า แต่ข้าพเจ้าไร้ชื่อแซ่มิทราบบิดาเป็นใครแม้แต่มารดาท่าน ข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจสตรีกลางคนปาดคราบน้ำตากล่าวเสียงนุ่มนวล หนูเอ๋ยเราขอให้เจ้าสะกดกั้น ข้าพเจ้าคิดไข้ เหลวไหลเจ้าจะมีความสามารถปานใด ข้าพเจ้า เจ้าฝืนคำสั่งมารดาลอบฝึกปือฝีมือเข้าใจว่ามารดาไม่ทราบหรือไรเซียวเอี้ยสถานใจว่าคิดไม่ถึงว่ามารดาก็ทราบว่าตนฝืนคำสั่งฝึกปือฝีมือนางไม่เคยย่างเท้าพ้นจากเขตบ้าน ตนก็ไม่กล้าฝึกปือฝีมือในบ้าน นางทราบได้อย่างไรกันเซียวเอี้ยไม่อาจโต้แย้งได้แต่เงียบงันไป สตรีกลางคนกล่าวว่า หนูเอ๋ยพักผ่อนเสียเถอะ มารดาพวกเราไม่อาจไม่ไปผู้ดูแลโรงเตรียมยวกไหลออกคำสั่งอัปเปหิครั้งสุดท้ายแล้วมิต้องกลัวมันไม่กล้าฆ่าคนภายในนาคร มารดาอย่าได้ลืมเลือนว่าข้าพเจ้าครั้งก่อนถูกฟาดโบยแทบเสียชีวิต แต่เจ้าก็ไม่ตายมารดาผู้บุตรวิงวอนท่านได้โปรดไปจากที่นี้ไม่เซียวเอี้ยงอเข่าทั้งสองคุกลงน้ำตาทะลักพรั่งพรูกล่าวว่า มารดาหากอยู่ต่อไปผู้บุตรต้องคุมข้างอาจบางทีสักวันหนึ่งผู้บุตรคิดใคร่ฆ่าคนจริงๆไม่ให้กาวาจาเช่นนี้เจ้านับเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของมารดา แต่ทว่าภายหน้าจะผ่านเวลาอย่างไร ยังคงขายผักหากผู้อื่นไม่อนุญาต อาศัยอยู่ในบ้านเซียวเอี้ยอดโพ่งไม่ได้ ปล่อยให้อดตายทั้งเป็นหรือ ไม่อดตายดอกหนูเอ่ยลุกขึ้นมา พวกเราบ้านช่องเวิงว้างแทบไม่มีเสบียงข้ามวัน มารดาย่อมรู้จักจัดการเอง ไม่อนุญาตให้ผู้บุตรจากไปหรือ เจ้าตัดใจสลัดจากมารดาหรือไรเซียวเอี้ยใช้สะโขกเผินความคับแค้นลันทดในใจสุดที่จะเสกสรรบรรยายเซียวเอี้ยรู้สึกว่าการมีชีวิตเช่นนี้จะมีความหมายอันใดมิสู้ตกตายไปเสียแต่ตนกตัญญูอยู่ในโอวาทมาแต่เยาว์วัย วาจารุนแรงไปมิกล้ากล่าวจากปาก